สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น คลิปสาธิตนะครับ เราจะสร้าง XAMARIN Project กันยังไง เริ่มจากนะครับเมื่อคุณเรียก Visual Studio ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะสร้างโปรเจกต์ด้วยการคลิกที่ปุ่มล่างนี้นะครับ Create a new project จากนั้นเนี่ยตัวเลือก ทางด้านขวาเนี่ยเลือกเป็น Mobile นะฮะและเลือกภาษาที่ใช้เป็นภาษา C Sharp นะฮะ จากนั้น เราจะใช้ ตัวเลือกอันแรกสุดเลยนะครับ Mobile App นะฮะแต่ดูด้วยนะมันมีวงเล็บ Xamarin Forms ไหม นะครับถ้ามีก็คลิกปุ่ม next ได้เลย จากนั้นตั้งชื่อ โปรเจกต์นะครับ นะด้วย Phone Word จากนั้นคลิกปุ่ม Create Template ที่ใช้เราจะใช้แบบว่างเปล่านะฮะเป็นแบบ blank นะฮะคลิกปุ่มโอเค แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นะครับโอเคทีนี้ Visual Studio มันก็จะไปเตรียม โครงสร้างเตรียมไฟล์ต่างๆมาให้เรานะครับ สังเกตดูนะครับในหน้าต่างทางด้านขวามือเนี่ยหน้าต่าง Solution Explorer นะฮะ เห็นไหมฮะ ในหน้าต่าง Solution Explorer เนี่ยมันก็จะมีเดี๋ยวผมยุบก่อน นะฮะ จริงๆแล้วมันจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ3โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับอันแรกก็จะเป็น Share Project ก็คือเป็นโปรเจกต์กลางครับที่เราจะเขียนด้วยภาษา C Sharp นะครับเข้าไปควบคุมเพื่อ สร้างแอปสำหรับ Android สร้างแอปสำหรับ iOS อีกทีหนึ่งนะครับ ในนี้เนี่ยถ้าเราขยายออกมาเนี่ยมันก็จะมีไฟล์อยู่ จริงๆมีเยอะนะครับก็จะมีพวก dependency หรือเป็นพวก library หรือชุดคำสั่งเสริมต่างๆนะครับ มี ไฟล์แอปนะฮะ app.xaml นะครับ บางทีก็อ่านว่า XAML นะฮะ XAML ในนี้ก็จะเป็นอะไรนะฮะดับเบิลคลิกดูก็ได้นะฮะในไฟล์ app.xaml ก็จะเป็น ไฟล์ที่ใช้ระบุนะฮะว่า มี โปรเจกต์นี้ใช้ resource อะไรบ้างนะครับ ที่ต้องการจะเข้าถึงอะไรแบบนี้นะฮะ ไฟล์ main page อันนี้เป็นไฟล์หน้าหลักของแอปพลิเคชันของเรานะครับส่วน 2 โปรเจกต์นี้ก็จะเป็นAndroid และ iOS นะครับมาดู Android กันก่อน ใน Android เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามันมีการใช้ reference มีการอ้างอิงนะครับอ้างอิงไปยัง library หรือชุดคำสั่งสำเร็จรูป ที่.NET เขาได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับซึ่งมันใช้ด้วยกันได้นะครับสำหรับ Xamarin นะ เช่นอะไรอ่ะ system.call system.numeric อะไรแบบนี้ก็จัดการกับตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน Asset หรือ Resource เหล่านี้เนี่ยก็จะมีโครงสร้างเหมือนกับ โปรเจกต์ที่เขียนด้วย Android Studio นะฮะมีลักษณะแบบเดียวกันเลยนะครับเอาไว้เก็บพวกภาพบ้างไอคอนบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ แต่จะมีข้อแตกต่างนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าแทนที่จะใช้ภาษา native ของแต่ละ OS นะฮะ แทนที่จะเป็นภาษา Java หรือว่าแทนที่จะเป็น Kotlin นะก็เป็นนะฮะภาษา C Sharp นะครับ ส่วน iOS นะครับ ถ้าลองขยายดูนะครับ ก็จะมีการ reference มีการอ้างอิงเหมือนกันนะครับ มีการเรียกใช้คำสั่งสำเร็จรูปต่างๆเนี่ย ก่อนที่จะทำงานนะครับ แล้วก็มีการ ระบุ resource นะครับ แต่ก่อนในนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ใช้อะไรมาก asset นะครับ แล้วก็ main.cs นะครับ นะฮะ โอเค ทีนี้เราลองมาเปิดไฟล์ main page นะครับ ดับเบิลคลิกที่ main page.xaml นะครับ ที่อยู่ในโปรเจกต์อันแรกสุดนะครับ เป็น share project นะครับ source code ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใช่ไหม source code ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้เรายังไม่พูดถึง source code ข้างในนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นนะครับว่ามันมี label นะครับ ถ้าเคย ทำงานเกี่ยวกับเว็บ เกี่ยวกับภาษา HTML มาแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเหมือนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ label ก็คือป้ายฉลากนะครับ ป้าย เอาไว้แสดงข้อความอะไรบางอย่างนะครับ จากนั้นเนี่ย เราจะ ลองรันนะครับ เอาก่อนอื่นก่อนที่เราจะรันนะครับ อันนี้ เตือนไว้ก่อนนะครับ อาจจะ รันครั้งแรกอาจจะติด error นะครับ เช่นว่า ไม่รู้ว่าโปรเจกต์เริ่มต้นอยู่เป็นแพลตฟอร์มใดนะฮะ ผมจะเซตให้โปรเจกต์นี้เนี่ย เป็นโปรเจกต์เริ่มต้น ใช้ Android เป็นโปรเจกต์เริ่มต้นนะครับ ผมคลิกขวาที่ framework.android นะครับ แล้วก็ คลิกเลือก set as startup project นะครับเสร็จแล้วนะครับ จากนั้น นะฮะเราจะใช้ emulator นะครับ เราจะใช้ emulator หรือ Smartphone Android นะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเลย ผมยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็ ผมจะคลิกเลือก Android Device Manager นะครับ ตัวนี้ จากนั้น สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้ายังไม่มีนะฮะถ้ายังไม่ได้สร้างก็สร้างซะ คลิก new ครับ นะตัว default ที่มันตั้งมาให้ก็คือเป็นเวอร์ชัน9 นะ เป็น API 28 เป็นตัวยืนพื้นเลยนะครับ หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีเตือนนะว่าอะไรบ้างที่ไม่ support นะครับ โอเค ผมเอาตัวนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม create นะครับ แล้วก็ อาจจะ นั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดนะฮะ โอเคนะครับ ผมลอง start ดูก่อนนะฮะ ดูซิได้ไหมนะฮะโอเค คือเนื่องจากว่าตัว emulator ตัวนี้เนี่ยผมได้ดาวน์โหลด เก็บไว้ในเครื่องแล้วนะครับ มันก็เลยดูเหมือนว่าโหลดเร็วมากนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสมรรถนะของเครื่อง แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครือข่าย นะครับ ในระหว่างที่รอผมจะไป ดูที่โค้ดของเราละกันนะจากเดิมนะฮะมีข้อความ นะครับมีข้อความอย่างนี้ก็คือ Welcome to Xamarin Forms นะครับ เราจะเปลี่ยนข้อความในนี้เป็นข้อความอย่างอื่นก็ได้ นะครับ การจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้2ที่ฮะก็คือ1คือเปลี่ยนเข้าไปใน source code อย่างเงี้ยตรงๆได้เลยนะครับ แบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่า จะไปเปลี่ยนจาก หน้าต่าง property นะฮะแต่เราก็ต้องไปคลิกเลือก tag label ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป ดูในหน้าต่าง property ตรงนี้เห็นไหมฮะ พอเราคลิกแล้วมันก็จะมี type เป็น label มาให้นะครับ แล้วเราค่อยมา ไล่หาดูนะครับว่าข้อความเหล่านี้มันอยู่ในคุณสมบัติ ชื่ออะไรโอเค ข้อความนี้อยู่ในคุณสมบัติชื่อ text นะครับ คือเราจะเปลี่ยนจากโค้ด ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนจากหน้าต่างคุณสมบัติตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเค เป็นต้นนะครับ เห็นไหมฮะ พอเปลี่ยนในหน้าต่าง property ในหน้าต่างคุณสมบัติแล้วเนี่ย มันก็จะมีการอัปเดต source code ให้ด้วย นะฮะ โอเค Emulator นะตอนนี้บูตเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะรันทำยังไงนะครับ ก็ทำการคลิกปุ่ม play ตรงนี้เลยนะครับ พอมันจะชี้ไปที่ emulator ของเราที่เรา ได้ดาวน์โหลดและติดตั้งเอาไว้นะฮะ ตอนนี้กำลัง build นะครับทำการ build แล้วก็ทำการติดตั้งลงไปบน emulator ทำงานครั้งแรกอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ กำลัง deploying นะครับ status มันจะอยู่ ขอบด้านล่างนะฮะของหน้าจอนะฮะสำหรับเวอร์ชัน สำหรับ Visual Studio 2019 เวอร์ชัน PC นะจะอยู่ข้างล่างนะฮะนี่คือผลการทำงานนะครับนะฮะ ก็จะได้ข้อความตามที่เราได้พิมพ์ลงไป นะครับ ทีนี้ถ้า ลองเล่นเสร็จแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปปิด emulator ทิ้งนะครับ ถ้าแรมเราน้อยก็เปิดคาทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่เราไป stop project นะฮะ stop debugging ตรงนี้นะคลิกที่ กล่องสี่เหลี่ยมสีแดงๆเนี่ยครับ มันก็จะ กลับมาที่หน้า source code ของเรานะครับ แล้วมันก็จะเอาแอปของเรานะครับ ปิดหน้าแอปพลิเคชันของเราไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูใน หน้า แอปของเราเนี่ยมันก็จะมี เนี่ยฮะมันก็จะมีชื่อแอปชื่อว่า Phone Word นะฮะที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง นะฮะถ้าเกิดเราคลิกเปิด เหมือนกับเสมือนว่าเราใช้นิ้วจิ้มเปิดในสมาร์ทโฟนนะครับ มันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นต้นนะครับ โอเคนะฮะนี่ก็เป็นการ ใช้งานการ สร้างโปรเจกต์นะครับ การทำงานกับมันแบบเบื้องต้นนะครับ นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ